สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายสบายอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นไปตามที่นัดหมายกับพี่สงวนไว้นะครับ ว่า จะมาชมสวนอินทผลัมของพี่สงวนอีกครั้งหนึ่ง สวนอินทผลัมของพี่สงวนเนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านคำบอนนะครับ บ้านคำบอนอำเภอนาจะหลวยนะครับ สภาพของช่ออินทผลัม ในขณะนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นเนี่ย แดงเข้มเลยครับ ออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ องุ่นไร้เมล็ดชัดๆเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะครับ สวยมากทีเดียวครับ หลังจากผมลง YouTube ไป เมื่อช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีคนมาติดต่อพ่อสงวนเยอะเลยครับ บางคนก็จองหน่อครับ จองหน่อที่มันแตกออกมาข้างกอ อินทผลัมต้นนี้นะครับ พี่สงวนขายไปในราคาหน่อละ 1,000 บาทนะครับ ผมจองแล้วนะครับ1หน่อจองตะกี้นี่เองนะครับ พี่สงวนก็มีแผนที่จะ เพาะเมล็ดนะครับ จากต้นอินทผลัมต้นนี้นะครับ เพื่อขยายพันธุ์ เพราะว่ารสชาติมันเนี่ยเท่าที่ผมชิมดูตะกี้นะครับ อร่อยมากเลยครับ อร่อยจริงๆ เดี๋ยวดูด้านหลังอีก 3-4 ช่อนะครับ เช่นเดียวกันเลยครับ สีสัน สวยงามมากเลยครับ เพื่อนๆดูนะครับ สุกเต็มที่ รสชาติสุดยอดเลยครับ พี่สงวน
ครับผม
มานี่หน่อยเจ้าของสวนมานี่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  หวัดดีครับหวัดดีครับพี่สงวน
ครับ สวัสดีครับ หน้าธกส
<laughs> พี่แดงอยู่ไหนเนี่ยพี่แดงพี่แดงอ่ะ ถามถึงพี่แดงนี่หวัดดีครับหวัดดีครับพี่แดงถามถึงพี่แดงต้องถามถึง ไอ้ทองคำอะไรนะ ไอ้หมาน้อยอ่ะชื่ออะไรวะ
ทองคำ ไอ้ทองคำครับผม
อ๋อไอ้ทองคำนะครับ
ไอ้ทองคำ
ยังคิดถึงมาเลยมันสนมากเลยครับ
ครับผม
พี่สงวน
ครับ
มีคนติดต่อมาบ้างหรือเปล่า
ครับมีเยอะเหมือนกันครับนี่แต่ว่ายังไม่สุกผมว่ายังไม่สุก
อ๋อติดต่อมาเยอะเหมือนกันนะครับหลังจากผมลง
ครับ
YouTube ไปแล้วเนี่ยติดต่อมาหาพี่สงวนเยอะทีเดียว
ครับผม ครับผม
เขาติดต่อมาขอซื้อหรือว่าซื้ออะไรฮะ
ขอซื้อ 2-3 โลก็มีผมว่าอยากไปปรึกษาเคอรี่ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาโลละเท่าไหร่
อ๋อจะส่งทางเคอรี่
ครับ ครับส่งทางเคอรี่
โอ้พี่สงวนขายกิโลละเท่าไหร่
300ครับ300
300นะครับเพื่อนๆผมบอกได้เลยนะครับพี่สงวนขายกิโลละ300เนี่ย
ครับ300 บาท ครับผม
โคตรถูกเลยครับ
<laughs>
คุณภาพอินทผลัมแบบนี้นี่แล้วขายกิโลละ300นี่เพื่อนๆพี่สงวนเขาจะส่งทางเคอรี่นะครับผู้ใด หรือใครก็แล้วแต่นะครับที่สนใจ อินทผลัมของพี่สงวนโดยเฉพาะต้นนี้นะครับจองเลยครับ
ครับ
จองเลยครับโทรมาที่เบอร์อะไรพี่สงวนบอกเบอร์มาเดี๋ยวนี้
080
080
602
602
4075ครับ ครับผม
4075 ทวนอีกทีหนึ่งพี่สงวน
080 602 4075
โทรมาเลยนะครับถ้า
ครับผม
สนใจอินทผลัมต้นนี้นะครับกิโลละ300 บาทครับ
ครับ300ครับ
ใกล้ไกลแค่ไหนก็ส่งนะครับ ค่าส่งนี่ใครเป็นคนจ่ายพี่สงวน
ใคร เป็นคนจ่ายก็ มันก็ต้องกิโลละ50 บาท
อ๋อค่าส่งกิโลละ50 บาทครับ
ครับคิดว่า50 บาท
ค่าส่งกิโลละ 50 บาท
ครับ บวก350ค่าส่ง
ก็เป็น 350ต่อ1กิโลนะครับ
ครับผม
รวมค่าขนส่งนะครับ
ครับ
เพื่อนๆครับ ผมจองไปแล้วนะครับ หน่อมันครับ พี่สงวนขายหน่อแล้วเท่าไหร่
ผมว่าจะขายหน่อละพันเนี่ยถูกไหมครับหัวหน้าเนี่ย
ขายหน่อละพันก็ไม่รู้ว่าพี่สงวนขายไปแล้วอาจจะถูกหรือแพงก็ไม่รู้
ครับ <laughs> ครับ ครับ
แต่ผมจองหนึ่งหน่อนะพี่สงวน
ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ครับเนี่ยยังไม่
ผมขอจองหนึ่งหน่อนะครับสำหรับต้นนี้เพราะว่า
ครับผม
พี่สงวนเขาบอกว่ามันอาจจะกลายพันธุ์นะครับ
ครับ ผมว่าไกลพัน
มันอาจจะกลายพันธุ์ครับ เพราะว่ามันแปลกกว่าทุกต้นที่อยู่ในสวนนี้นะครับ
ครับ
มันจะสวยเหมือนกับองุ่นไร้เมล็ดนะครับ องุ่นสีแดงไร้เมล็ดนะเพื่อนๆที่เพื่อนๆไปซื้อกินกันกิโลละ100 กว่าบาท โอ้ถูกใจผมจริงๆวันนี้ ได้ชิมอินทผลัมที่สุกแก่เต็มที่นะครับ แล้วก็ได้ หนอ ของต้นอินทผลัมต้นนี้นะครับไปปลูกด้วยนะครับ พี่สงวน
ครับผม
ถ้าจะมีคนมาขอชมสวนพี่เนี่ยพี่ยังโอเคอยู่เนาะ
ครับโอเค
มาได้เลยทุกวัน
เปิดครับ ครับมาได้ทุกวันเปิด
ตามเบอร์โทรแจ้งมาก่อน
ครับ ครับผมแจ้งมาก่อน
โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณพี่สงวนเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ครับผม
ที่ ได้ต้อนรับ คณะ ที่มาจาก ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับวันนี้ มากันหลายคนทีเดียวครับ
ครับมาจากเมืองก็มีไม่ใช่ครับ
มาจากในเมืองก็มีนะครับ
ขอบคุณมากครับหัวหน้า
อ๋อพี่สงวนบอกว่าขอบคุณมากครับ <laughs> โอ้
ครับ
ก็ยังหวังอยู่เช่นเคยนะครับ ว่าพี่สงวน คงมีรายได้จากการขายอินทผลัมในปีนี้นะครับ ที่เป็นน้ำเป็นเนื้อนะครับ เพื่อที่จะเป็นการสร้างกำลังใจให้กับคนทำไร่ทำสวนอย่างพวกเราเนาะพ
ครับ
ี่สงวน
ครับผม
โอเค
ครับส่วนหนึ่งก็หัวหน้าธกสละให้ยืม <laughs> ยังติดหนี้หัวหน้าอยู่
<laughs> โอ้ยอย่าไปพูดถึงเรื่องนั้น <laughs> เรื่องนั้นให้เก็บไว้ในลิ้นชักนะครับ
<laughs> ครับผม <laughs> ครับผม
ก็ค่อยๆทำกันไปนะครับ เดี๋ยวก็
ครับ
มีรายได้เพียงพอที่จะ ใช้จ่ายแล้วก็ชำระหนี้สินเนาะพ่อสงวนเนาะ
ครับผม ครับครับครับ
สำหรับวันนี้นะครับคงต้องขอ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณพี่สงวนมากๆนะครับ
ครับ ครับผมครับ
ได้ชิมอินทผลัมได้ซื้ออินทผลัมในวันนี้
ครับผม
แล้วก็ได้หน่ออินทผลัมด้วยนะครับ
ครับ
พี่สงวนคงไม่ขึ้นราคาหน่ออินทผลัมเนาะ
ไม่ครับไม่ครับ
ตอนนี้ยังไม่ขึ้นใช่ไหม
<laughs> ไม่ครับ
<laughs> แต่ไม่รู้ว่าต้องให้ผมหนึ่งหน่อนะครับจองแล้ว
ครับ ครับผมครับผม
สำหรับคลิปนี้ครับพี่สงวนสวัสดีและขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม